สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวโฮมสายจวดที่เก่าครับ เมืองครับหนังหยัง สูบน้ำออกจากหน้าครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ชีวิตชาวนา โอ้ยพี่น้องเอ้ยหว่านรอบแรก ตายครับ นี่ครับ หว่านรอบแรก แรงครับแรงแล้วก็ตาย นะครับนี่เมื่อวานรอบสองครับ หว่านได้ห้ามือ ฝนตก ท่วมเลยครับ นี่ครับ เลยได้เอา สูบมาสูบออกครับ โอ้ จะเกี่ยวอย่างไรเนาะครับเนาะ นะครับ สูบลงคลองครับคลองกับว่ามีน้ำ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวชีวิตชาวนาเขา ยามเฮ็ดก็เฮ็ดลำบากครับ ยามไปขายว่าสัน ตินั่นตินี่โอ้ผมว่า บ่เห็นใจกันเลยครับมึง มองมีเขาหรอบ่ ท่วมครับ เฮ็ดนากับอ้วงเอากันแล้วครับโอ้ย มาหว่านรอบแรกตายเบิด นี่ครับมองนี้มันรอดเลื้อยหน่อยๆ แต่ทีนี้ เมื่อวานในหามือครับ ฝนตกมือขึ้นเนี่ย ปากจางแห้งท่วมครับ เลยมาสู่บ่อยันบ่เกิดครับ ดูครับบรรยากาศ ทางใดเป็นคือทางผมเลยครับ เฮ็ดนาสองรอบสามรอบ มีบ่ครับ นะครับเบิ่งโอ้ สิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับ วัยรุ่นเฮ็ดนา เฮ็ด หมู่เพิ่นก็ไคแหน่เด้อล่ะครับ ของหมู่เพิ่น แต่ว่าของผมนี่ตายครับ ของผมนี่น้ำหว่านใหม่น้ำหลายกว่าหมู่ เบิ่งของเพิ่นครับ โอ้ ของเพิ่นจะได้มางามแท้ เออ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไปพบพ้อกันในคลิปหน้าครับ วิถีชาวนาพ่ออยากให้พู้นล่ะครับนี่เฮ็ดหลายรอบโพดนา ไปแล้วครับ